สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีมงานเทอร่าครับ รถเข็น สูบน้ำครับพลังงานแสงอาทิตย์ ใช้ทั้งหมดสามแผงครับวันนี้ เอ่อเป็นปั๊มหนึ่งแรงครับ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ดูขนาด แผงแป๊บหนึ่ง เรียวไทม์มาก เอ่อเป็นแผงหกร้อยหกสิบห้าวัตต์นะครับ สามสิบแปดโวลต์สามแผง เอ่อเป็น ตู้ บี แอล ดี ซี ครับ ของ ที่ทำงานเรา นี่เป็นโซล่าปั๊มครับ เป็นหอยโข่ง น้ำเข้าไร่เข้าสวนครับวิวดีครับวันนี้ ทีมงานเรา ทีมงานเราครับ เป็นไงบ้างครับช่าง นี่ครับเจ้าของสวน
สุดไง
ขอบคุณครับ